สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงความรู้สึกหลังดูและเรื่องที่จะมาพูดในวันนี้หลังจากที่ไปดูมาก็คือสงครามส่งด่วน ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ไทยสุดเดือดจากทาง Netflix นะที่ผมเพิ่งดูจบไป แต่คิดว่าหลายคนน่าจะดูจบกันมาแล้ว เพราะว่ามันก็ลงมาหลายวันแล้วเกือบ 2 อาทิตย์แล้ว แล้วก็กระแสค่อนข้างดีมากเลย คนพูดถึงก็เยอะมาก แถมสปอยนี่ก็หลุดมาเต็มไปหมดเลยสำหรับสงครามส่งด่วนก็เป็นเรื่องของสันติหนุ่มชาวดอยที่ต้องการร่ำรวยด้วยการเปิดธุรกิจสตาร์ทอัพขนส่งพัสดุที่ทำให้เขาได้เข้าไปในโลกของธุรกิจและเจอกับเรื่องวุ่นวายต่างๆ หลังจากได้ดูก็เข้าใจได้เลยว่ามันสนุกแล้วก็ดีจริงๆ มีแค่ 7 ตอนแต่ว่าเล่าออกมาได้สนุกมากๆ ไม่มีตอนไหนหรือช่วงไหนที่ไม่สนุกเลย มันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยที่พาเราไปยังจุดเริ่มต้นพร้อมกับตัวละครที่ไม่มีอะไรเลย แล้วค่อยๆเริ่มหาทำธุรกิจไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าแค่พูดมาเนี่ยมันอาจจะเหมือนง่าย แต่ว่าในเรื่องมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น ตัวละครต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย โดนหลอกบ้าง ทำธุรกิจอะไรต่างๆ แบบตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นบ้าง พอจะมาเปิดธุรกิจของตัวเองก็ได้เจอกับเรื่องอะไรต่างๆ ความวุ่นวายต่างๆ เพิ่มมาอีก ทั้งต้องหาทีมหาทุนมาเปิดบริษัท แล้วพอเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย มันก็เข้าสู่ช่วงที่เป็นสงครามธุรกิจของจริงเลย เราต้องมีคู่แข่ง เราต้องจัดการโปรอะไรต่างๆ วุ่นวายต่างๆ ตามมาทั้งการเงิน การหาทุน แล้วก็การหาลูกค้า เรียกได้ว่าแต่ละตอนคือดุเดือดมากๆ เอาจริงๆแล้วเรื่องธุรกิจมันอาจจะซับซ้อนนิดนึง อาจจะมีการชิงไหวชิงพริบกัน เล่ห์เหลี่ยมใส่กัน แต่ว่าสงครามส่งด่วนเขาก็เล่าออกมาให้เราเข้าใจง่ายๆมากๆ นอกจากเล่าให้สนุกดูง่ายแล้วเรื่องอะไรต่างๆก็ไม่ได้ซับซ้อนด้วย นอกจากเรื่องธุรกิจแล้วยังมีหลายเรื่องเลยที่ในเรื่องนี้เล่าออกมาได้ดี ทั้งเรื่องครอบครัวมิตรภาพความรักที่เขาเล่าโดยที่ ธุรกิจยังเป็นเมนหลักเรื่องหลักของเรื่องนี้อยู่ แล้วเรื่องอื่นที่เพิ่มขึ้นมาก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไป ช่วยทำให้ตัวเรื่องมีมิติมีหลากหลายอารมณ์และก็กลมกล่อมมากขึ้นด้วย จะดูเดือดก็สนุกจะความรักก็พอให้เรายิ้มยิ้มได้ หรือจะจังหวะตลกก็มีให้เห็นตลอดทั้งเรื่อง ที่เป็นตลกที่ใส่มาแล้วมันไม่ขัดกับเรื่องราวด้วย แล้วมันก็ทำให้เราหัวเราะกันได้ไม่ยาก และอีกหนึ่งอย่างที่ในสงครามส่งด่วนเขาทำได้ดีก็คือตัวละครที่แต่ละตัวละครมีเอกลักษณ์และก็น่าจดจำทั้งตัวหลักตัวละครรองหรือแม้แต่ตัวละครที่มาน้อยเป็นตัวประกอบก็มีความน่าจดจำเหมือนกันนำมาสู่ด้านนักแสดงที่นักแสดงในเรื่องนี้แต่ละคนเรียกได้ว่าแสดงดีจนเป็นที่น่าจดจำกันจริงๆ เริ่มที่ไอซิที่แสดงเป็นสันติตัวนำหลักของเรื่องนี้ แน่นอนว่านักแสดงก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมือดีอยู่แล้ว ถ้าใครเคยดูผลงานเก่าๆมาเนี่ยอย่างเรื่องล่าสุดที่ผมเคยดูน่าจะเป็น One for the Road หรือไม่ก็ซีรีส์ Delete เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ว่าเรื่องไหนมาก่อน คือเขาก็แสดงดีแล้วพอมาในเรื่องสงครามส่งด่วน แสดงแบบสลัดภาพกลายเป็นเด็กดอยแล้วพูดจีนได้ด้วย แล้วเห็นว่า นักแสดงเนี่ยเขาไปฝึกพูดมาด้วยแล้วใช้เวลาฝึกแค่ 2-3 เดือนแล้วหูในเรื่องนี้คือพูดเก่งมากๆแน่นอนว่าฝีมือดีอยู่แล้วแล้วก็เก่งนี่ก็สมแล้วที่กลายมาเป็นนักแสดงนำอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายคนน่าจะเพิ่งมารู้จักจากเรื่องนี้ก็คือเจนเย่ที่แสดงเป็นเซียวหยูเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ตกคนดูได้หลายคนมากพอดูจบหลายคนพูดถึงกันเยอะมากนอกจากในเรื่องจะได้เฉิดฉายกันมากๆแล้วฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดาทำให้ตัวละครมีมิติขึ้นเยอะเลยและอีกหนึ่งตัวหลักที่หลายคนชื่นชอบและอยากให้ด่ามากก็คือรุ่ยเจี๋ยที่แสดงโดยดร.พลังโลกศิลป์คนนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าแสดงดีจนพอจบเรื่องแล้วอ่ะคนอยากให้ด่าให้ฟังหน่อยแถม skill การร้องเพลงก็ดีด้วยเพราะว่านอกจากด้านงานแสดงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นนักร้องโอเปร่าด้วยเรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยนอกจากเรานักแสดงหลักที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยแม้แต่ตัวละครรองตัวประกอบหรือตัวละครอื่นเนี่ยก็มีความน่าจดจำไม่แพ้กันที่ถ้ายกมาพูดก็คงพูดได้ไม่หมดเพราะว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยมีเยอะมากและทุกคนก็แสดงดีกันมากแล้วบทก็ดีด้วยมันทำให้การปรากฏตัวของตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะมันเหมือนเป็นคนจริงๆด้านงานสร้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ไทยที่งานสร้างโหดใช้ได้เลยถึงมันไม่ใช่หนังแอคชั่นไม่ใช่หนังไซไฟที่ต้องสร้างฉากอลังการอะไรแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังหรือชอบดูเบื้องหลังอย่างผมก็จะรู้ได้เลยว่างานสร้างเรื่องนี้เนี่ยดีจริงการเซตฉากอะไรต่างๆคือมีความลงทุนมากแล้วก็เซตมาอย่างประณีตเลยอย่างฉากสนามบินเนี่ยที่เขาถ่ายที่สถานีมักกะสันคือผมดูแล้วอ่ะผมก็รู้เลยว่ามันเป็นที่ไหนแต่ว่าการเซตของเขาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการจัดโต๊ะเก้าอี้หรือพรมหรือฉากอะไรต่างๆอ่ะคือเขาเซตออกมาได้เป็นเหมือนสนามบินจริงๆเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถ่ายที่สนามบินก็ตามแล้วยังมีอีกเรื่องก็คือการถ่ายทำที่เรื่องนี้หลายๆฉากถ่ายออกมามีความสวยแล้วก็มีความ cinematic แล้วมันน่าจดจำมากๆโดยรวมแล้วสงครามส่งด่วนก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ไทยที่ผมยกให้ว่าเป็นสนุกดูง่ายไม่ซับซ้อนทุกอย่างมันกลมกล่อมมากถ้าใครยังไม่ได้ดูก็แนะนำเลยทาง Netflix นะสนับสนุนด้านลิขสิทธิ์กันเขาจะได้ทำหนังทำซีรีส์สนุกๆออกมาให้เราได้ดูกันอีกถ้าใครดูมาแล้วชอบไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ